รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้วคันนี้นะครับผมจะถูกใจใครหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับผมที่แน่ๆถูกใจคนรีวิวนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นไหนครับโตโยต้าครับโตโยต้ารุ่นไหนครับ Camry ครับโฉมผู้นำ สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปนะครับผมหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับช่วงไฟท้ายของเขาโฉมผู้นำนะครับผมมองด้านหน้าอาจจะไม่ค่อยรู้เพราะเขาแต่งมาเต็มจริงๆคันนี้ดูสิครับล้อนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับผมใหญ่ๆเต็มซุ้มนะครับผม เรียกได้ว่า วี ไอ พี สุดๆใครที่ชอบรถแนวนี้นะครับผม ถึงเวลานะครับผม กับความคุ้มค่าของคันนี้สีดำมาเฟียสุดๆคันใหญ่ๆนะครับ Toyota Camry ขึ้นชื่อได้ว่าเปรียบเสมือน Mercedes-Benz S-Class ของญี่ปุ่นนั่นเองด้วยความโอโถงนั่งสบายของเขา มาอันดับหนึ่งของ Camry นะครับคือเป็นตัวใหญ่ของ Toyota พูดง่ายๆก็เปรียบเสมือน S-Class ของ Mercedes-Benz พามาดูโฉมข้างในก่อนนะครับผมก็สีดำทำแนวเดียวกับ Benz เลยครับเบาะต้องสีครีมรถสีดำนะฮะ เรียกได้ว่ามันคือ Mercedes-Benz ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทสักนิดหนึ่งก่อนจะเป็นลมนะครับผมเพราะว่ารีวิวตอนเที่ยงนี่แดดเปรี้ยงเลยนะครับผม Toyota ขึ้นชื่อได้ว่า ดูแลรักษาง่ายแอร์เย็นขับสบายนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่มากับความ วี ไอ พี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งเครื่องเสียงล้อ เบรก ท่อ ครบจบจริงๆเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยแต่งมาทะลุโลกเลยฮะสามแสนกว่าบาทได้นะฮะเฉพาะไม่รวมตัวรถนะฮะตัวรถรุ่นนี้ต้องบอกว่าในตลาดขายกันแสนกว่านะครับผมแล้วแต่สภาพแล้วแต่สีแล้วแต่เลขกิโลที่วิ่งคันนี้เป็นรถวิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลสีดำหายากในท้องตลาดสำหรับโฉมนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่สีบรอนซ์เงินนะครับผมคันนี้ได้สีดำมาพร้อมกับแต่ง วี ไอ พี มาต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวพาอธิบายไปเรื่อยๆนะครับผมเครื่องเสียงเนี่ยเขาติดจอ Android มาแล้วนะครับผมก็สามารถเป็นกล้องถอยหลังให้เราได้ด้วยนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะโชว์ภาพด้านหลังนะฮะ ต่อ YouTube ต่อ โทรศัพท์ต่อ Navigator ต่อได้ทุกอย่างนะก็คือ อัปเดตเป็น Android ในยุคปัจจุบันช่วงล่างของเขาคันนี้นะครับผมมากับล้อใหญ่ๆจอดจมดินเมื่อกี้นี้เนี่ยอาจจะขับไปไหนลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นเขาได้ใส่ช่วงล่างถุงลมมานะครับผมก็จะมีสี่วาล์วนะครับนี่ฮะตัวถุงลมของเขานะครับผม อันนี้ปรับล้อหลังนะครับผมอันนี้ปรับล้อหน้าขึ้นแยกอิสระหน้าหลังนะครับผมล้อหน้าขึ้นได้ล้อหลังยังไม่ต้องขึ้นก็ได้หรือล้อหลังขึ้นได้ล้อหน้าล้อหน้ายังไม่ต้องขึ้นก็ได้ก็เป็นแยกสี่วาล์วไปนะครับผมชุดนี้ต่ำๆมี สี่ห้าหมื่นแน่นอนสำหรับ วาล์วชุดถุงลมช่วงล่างนะครับผมล้อที่เห็นนะครับผมเป็นล้อขอบยี่สิบ จานเบรกใหญ่ๆเรียกได้ว่าเฉพาะล้อกับแม็ก ล่อไปแสนกว่า เครื่องเสียงอีกเกือบแสนนะฮะตีตู้ตีซาวมาสวยงามสุดๆดังลั่นๆ ชุดแต่งอย่างที่บอกนะครับแต่งคันนี้เนี่ยถ้าเกิดรถเปล่าๆซื้อมาแสนกว่าแต่งต้องมีสามแสนเป็ดเสร็จประมาณสี่แสนกว่าบาทวันนี้ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงจัดไปในราคาเด็กมัธยมเลยดีกว่าแหมไม่ต้องมาหาเลยเด็กมัธยมอะกับสภาพอย่างนี้ วี ไอ พี อย่างนี้ให้ไปทำเองเนี่ย กับราคาที่ผมเปิดขายเนี่ยยังเอาไปแต่งเองไม่ได้ หรือจะพูดง่ายๆเห็นภาพก็คือ ผมมาขายรถในราคาชุดแต่งแถมรถละกันเพราะว่าเฉพาะล้อกับแม็กยางเบรกเนี่ยนะครับล่อเป็นแสนนะพาไปดูก่อนนะครับผม กับความใหญ่อลังการกับช่วงล่างถุงลมที่ให้มาเซ็ตเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดความ วี ไอ พี เต็มซุ้มล้อใหญ่ๆเลยเห็นไหมครับวงกลมใหญ่ๆเนี่ยมันจะ อมยางพอดีเวลาเรากดลงมานะครับผมขอบยี่สิบนะผ้าเบรกจานเบรกใหญ่ๆ Brembo เป็นแสนนะครับผมไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าเกิดให้ไปซื้อรถ standard มาทำเองเนี่ยหมดเป็นแสนแน่นอนนะครับผม ก็ ภายในก็สีครีมยังสวยงามเดิมๆนะฮะพร้อมกับแต่งจอหลังมาด้วย วี ไอ พี นะฮะใช้ได้ปกตินะครับอีกสองจอนะครับดูสิครับ นี่นะครับผมความที่เป็น Mercedes-Benz ญี่ปุ่นเนี่ยหรือ Toyota Camry เนี่ยนั่นก็คือ ดีไซน์ความ Luxury ของเขาเนี่ยไม่ต่างกับ Mercedes-Benz S-Class ก็คือจะมีแอร์หลัง นะครับผม มีแอร์หลังให้ มีความโอ่โถงกว้างสบายตามสไตล์ Toyota Camry นะครับผมไม่ใช่ Altis Vios Yaris นะฮะเป็นรถ ซีดานขนาดใหญ่ของ Toyota เขา Toyota Camry เนี่ยที่เรียกว่าโฉมผู้นำก็ไว้ที่ต้อนรับผู้นำครับเราเห็นได้ว่าเป็นรถลีมูซีนก็เยอะเป็นรถ วี ไอ พี รับลูกค้าตามสนามบินโรงแรมก็เยอะเพราะความนั่งสบายของเขานี่คือสิ่งที่ Toyota Camry ให้มาเปรียบเสมือน Mercedes-Benz ญี่ปุ่นแล้วคันนี้เนี่ยแต่งเต็มจริงๆดูครับ จอนี่เหมือนแหมพวก เอ็กซ์ สามร้อย เอส ห้าร้อย นะฮะใช้ได้ปกตินะฮะมันก็จะทำงานร่วมกับจอหน้าเราเปิดหนังดู YouTube ก็จะมาติดข้างหลังด้วย ระบบเสียงข้างหลังไม่ต้องพูดถึงดังลั่นสนั่นฮะจัดตีซาวชุดใหญ่มาเดี๋ยวพาไปชมครับผม เบาะสีครีมอย่างสวยงามนะฮะคันนี้ใครที่ชอบรถแนวนี้ วี ไอ พี ช่วงล่างถุงลมเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าไปทำเองเนี่ยทะลุโลกแน่นอนไม่คุ้มแน่นอนวันนี้มาเปิดขายในราคาที่ถูกตลาดแตกแน่นอนดูสิครับชุดเครื่องเสียงของเขานะมีตัวแยกไฟมาสองลูกนะครับผม ลำโพงซับดอกใหญ่ๆแอมอีกนะครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างบอดี้สวยๆสีดำเต็มสนิทไม่ต้องไปเก็บสีแล้วนะครับเพราะว่า เจ้าของเดิมรักษาเงาแวบนะฮะรถสีดำเนี่ยเวลารถใหญ่ๆสีดำแล้วโหลดเตี้ยๆเนี่ยความมาเฟียมาทันทีจอดที่ไหนคนก็เหลียวแน่นอนนะครับผมสภาพคันนี้เขาบอกว่า ใครไม่ชอบหรือไม่ซื้อไม่ถูกใจไม่เป็นไม่มีปัญหากับ Smart Car ครับเพราะว่ามันถูกใจ Smart Car จริงๆเก็บไว้ใช้ขับกินกาแฟที่ไหนก็หล่อขับไป จอดที่ไหนเนี่ย ป๋าแน่นอนเดี๋ยวผมจะ โชว์ภาพให้ประกอบให้เห็นว่ารถมันขึ้นลงยังไงนะครับผมเราสามารถขับเป็นรถ standard ก็ได้ก็คือกดตรงนี้นะฮะให้รถมันยกขึ้นนะครับผมแล้วก็เวลาไปถึงหน้าร้านร้านกาแฟตามผับตามบาร์จอดหน้าร้านเนี่ยให้สาวเหลียวกดปืดปืดปืดลงไปนะครับเตี้ยจมดินนะใครเห็นก็ต้องมองโอ้โหนี่มันรถอะไรวะเนี่ยขับมาได้ยังไงประมาณนั้นเลยนะครับผมนี่คือเสน่ห์ของการแต่งรถช่วงล่างถุงลม วี ไอ พี ก็คือสามารถสูงต่ำได้ตามใจเราต้องการนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงแล้วปกติ Smart Car จะไม่ค่อยรีวิวรถญี่ปุ่นถ้าเกิดไม่สวยจริงดีจริงคันนี้ต้องยอมรับว่าสวยมาเฟียป๋าจริงๆใครหาอยู่พลาดไม่ได้สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกับความสวยใสว่ามันเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องของ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว โฉมผู้นำนะครับผมเป็นโฉมที่ขับดีขายดีจริงๆนะฮะกับโฉมโฉมนี้นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าในท้องตลาดเนี่ยในรถบ้านเราเนี่ยขับกันเยอะจริงๆกับโฉมนี้เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องอะไหล่จะหายากซ่อมยากนะครับผม Toyota ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นรถที่อะไหล่ถูกที่สุดแล้วเทียบกับราคารถทุกรุ่นเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ที่มาเดิมๆแห้งๆดูสิครับ นะฮะแห้งๆเลยนะครับผมกับบอดี้สวยๆนะครับเพจสติกเกอร์ยังอยู่ครบเพราะฉะนั้นหมดปัญหา เรื่อง เครื่องยนต์ฮะขับขี่สบายฮะวิ่งมาเพียงแค่แสนสี่หมื่นโลเท่านั้นอย่างที่บอกนะโตโยต้าแท็กซี่บ้านเราขับกันเป็นล้านกิโลคันนี้เพิ่งแสนสี่กิโลแล้วยังขับได้หล่อๆอีกเป็นแสนกิโลคุ้มค่ามากกับราคานี้นะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวลองไปขับขี่ความนุ่มนวลกับความแรงของเขาที่แน่ๆแอร์เย็นเจี๊ยบครับผมไปลองกันครับ มาครับได้เวลามาทำการทดลองขับ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปโฉมผู้นำนะครับผมต้องบอกว่า ระบบแอร์ของ Toyota Camry รุ่นนี้เย็นจริงๆนะฮะสู้แดดได้ดีมากตอนนี้กำลังจะเข้าเมษาหน้าร้อนนะฮะร้อนจริงๆนะรีวิวข้างนอกนี่จะเป็นลมนะครับผมเข้ามานั่งปั๊บเย็นปุ๊บเลยครับผมก็ เรียกได้ว่าแอร์ดีมากตอนนี้เราได้ทำการยกระดับปรับรถขึ้นมาไม่ให้เตี้ยจมดินแล้วก็ สามารถขับขี่เลี้ยวไม่ติดช่วงล่างใต้ท้องไม่ติดเนินนะฮะผมก็ขับขี่สบายตามสไตล์ตัวรถญี่ปุ่นฮะก็จะมีคันเร่งที่เบาขับขี่ควบคุมง่ายพวงมาลัยควบคุม control ง่ายนะฮะผมก็อาจจะมีความกระด้างรู้สึกขึ้นมาได้จากรถ original เนื่องจากเขาเปลี่ยนช่วงล่างเป็นถุงลมอันนี้ต้องรายงานตามตรงแต่ก็ได้ feeling รถซิ่งรถแต่งนะครับผมก็อาจจะมีกระเด้งกระเด้งนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ไม่ได้รุนแรงแบบรถเตี้ยนะครับผมนี่คือ ความนุ่มนวล ระดับหนึ่งที่ได้จาก Toyota Camry นะฮะกับช่วงล่างถุงลมที่สามารถปรับขึ้นลงได้ แยกอิสระหน้าหลังนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หารถ วี ไอ พี แนวนี้อยู่แล้วก็ขี้เกียจเสียเงินเสียเวลารอทำเริ่มต้นใหม่มาจบได้ที่คันนี้กับราคา สองแสน นิดๆผมว่าถูกจริงๆนะผมซื้อไปทำเองแต่งเองเนี่ยเฉพาะล้อแม็กยางเบรก ช่วงล่างถุงลมนี่แสนกว่าไปแล้วยังไม่รวมเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับผมถึงบอกได้ว่าคันนี้นะครับผมเปรียบเสมือนคุณซื้อชุดแต่งแล้วแถมรถให้ละกันพูดอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าผมชอบครับผมเก็บไว้ขับเล่นกินลมกินกาแฟขับไปจอดหน้าร้านค้าผับบาร์ร้านอาหารที่ไหนกดลงเมื่อไหร่เท่เมื่อนั้นนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้เครื่องช่วงล่างเกียร์สมบูรณ์เพราะวิ่งมาแค่แสนสี่หมื่นโลมีระยะเวลาให้คุณใช้สบายๆอีกเป็นแสนแสนกิโลโตโยต้าขับเป็นล้านกิโลนะครับอย่าลืมนะครับแท็กซี่บ้านเราขับจนเลขหมุนไปอีกรอบหนึ่งยังขับกันอยู่เลยนะครับผม และที่สำคัญอะไรถูกจริงนะครับผมหาง่ายตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับผมก็ยังไงทักกันเข้ามาครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันครับ
ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้มไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, The door, leave the door. Smart Car, Smart Car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Oh, oh, over, leave the door, leave the door. Smart Car, leave the door. Smart Car, leave the door. Smart Car.